สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวเชลซีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ช่วงเช้าวันนี้ คนที่ใช่ เปอร์ติฟชี้เชลซีควรจะทุ่มสุดตัวในการล่าตัวฮาแลนด์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแอมมานูเอล เปอร์ติส อดีตมิดฟิลด์คนดังระบุเลยว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีควรจะทุ่มทุนสุดตัวเพื่อจะเอาตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์มาเสริมความแข็งแกร่ง โดยบอกว่าฮาแลนด์นั้นคือนักเตะประเภทที่สิงโตสงครามเชลซีกำลังมองหาอยู่ณเวลานี้ โดยทางเอมานูเอล เปอร์ติสนะผมอดีตยอดกองกลางชาวฝรั่งเศสได้กล่าวมาว่าเชลซียอดสโมสรของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจำเป็นต้องทุ่มสุดตัวเพื่อจะดึงตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ดาวยิงคนเก่งของทางบริษัทดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพให้จงได้ ในรายการล่าสุดนั้นเชลซีประสบความสำเร็จจนถึงขนาดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองแล้ว แต่หลายคนก็มองว่าขุมกำลังของพวกเขายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีก โดยเฉพาะในแนวรุกจากการที่ฤดูกาลก่อนนั้นนักเตะตำแหน่งกองหน้าทำประตูได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนัก ซึ่งฮาแลนด์คนนี้ก็คือคนที่มีข่าวกับพวกเขาจึงหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยเปอร์ติสนั้นเคยเล่นกับทางเชลซีได้เผยมาว่า ผมจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ โอลิเวีย ชิรูนั้นมีแววที่จะย้ายออกจากทางเชลซี ส่วนทางแทมมี่ อับราฮัมก็อาจจะย้ายออกไปอยู่กับทางทีมอื่นอีกด้วย ด้วยสัญญายืมตัว ขณะที่ทางจิโมแวนเนอร์ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง แถมทางไคส์ฮาเวิร์ดนั้นก็ไม่ใช่กองหน้าอีกด้วย เชลซีต้องการกองหน้าคนใหม่ และต้องเป็นคนที่ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ ฮาแลนด์นั้นคือคำตอบของเรื่องนั้น เขาแข็งแกร่งทรงพลัง และก็ยังอายุน้อย จะทำให้มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า คุณค่าของฮาแลนด์มันก็สูงริบลิ่วอยู่แล้ว และการที่เขามีความสัมพันธ์กับทางโทมัส ทูเคิลก็ทำให้มีโอกาสที่เขาจะย้ายมาอยู่กับทางเชลซีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในแง่ของเกมรุกนั้นเขาอาจจะเป็นเกมจอมจบสกอร์ที่เชลซีกำลังต้องการได้เลย ผมนึกภาพออกเลยนะว่าการประสานงานระหว่างเขากับเมสันเมาท์ ฮาเวิร์ส คริสเตียน พูลิซิส และก็ฮาคิม ซีเยส จะทำให้เขานั้นทำประตูได้ไม่ก่อเป็นกรรมในการเล่นกับทางทีมของเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์ซึ่งทางเชลซีนั้นต้องการกองหน้าชั้นยอดมันก็แค่นั้นแหละครับ เป็นว่างานนี้นะผมทางเปอร์ติสนะฮะเชียร์ว่าเชลซีให้ไปดึงตัวฮาแลนด์คนนี้ และพร้อมทุ่มสุดกำลังเอาเขามาให้จงได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอนริเก้เผยโบรต้ายิงจุดโทษทั้งที่ยังเจ็บอยู่นะ โดยทางหลุยส์เอนริเก้เทรนเนอร์ทีมชาติสเปนเปิดเผยมาว่าอัลบาโร โมราตามีการบาดเจ็บแต่ก็มุ่งมั่นขอยิงจุดโทษจนสุดท้ายเป็นหนึ่งใน2คนของทีมที่พลาดเป้าส่งให้ทีมชาติอิตาลีนั้นเป็นฝ่ายเข้ารอบชิงชนะเลิศ โดยโมราตาคนนี้หลุดเป็นสำรองในนัดนี้แต่ก็มายิงประตูตามตีเสมอไป1-1ทำให้ต้องสู้กันจนล่วงเลยไปถึงการดวลจุดโทษก่อนจะเป็นทีมชาติอิตาลีชนะไป 4-2 โดยที่ทางโมราตาและก็ดานี่โอโมเป็น2คนของทัพกระทิงดุนะที่ยิงจุดโทษไม่เข้า โดยเอนริเก้นั้นเปิดเผยหลังเกมมาว่าโมราต้านั้นมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหุบขานะฮะที่ตรง adductor problem นะฮะแต่ก็ยังต้องรับหน้าที่ยิงจุดโทษเหมือนเดิมและนั่นบ่งบอกบุคลิกของเขาได้อย่างมากมายเขาสำคัญต่อเรามากเลยนะในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยกุนซือทัพกระทิงได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมมาว่าหากผมต้องให้คะแนนนักเตะผมคิดว่าพวกเขายอดเยี่ยมพวกเขาทำได้สุดยอดเป็นอย่างมากไม่มีอะไรต้องตำหนิผมต้องยกนิ้วให้กับพวกเขาและตอนนี้ได้เวลาพักฟื้นเป็นที่เรียบร้อย เป็นว่างานนี้นะผมจุดแข็งของโมราต้าคือไม่ยอมแพ้นั่นเอง แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ปารีสประกาศเซ็นฮาคิมี่อย่างเป็นทางการถึงปี 2026 โดยทางปารีสแซงต์แชร์กแมงประกาศคว้าตัวอัฟรามฮาคิมี่ฟูลแบ็กทีมชาติโมร็อกโกจากทางอินเตอร์มิลานที่มีข่าวทางเชลซีเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัวราวประมาณ 70 ล้านยูโรเซ็นสัญญาถึงปี 2026 กันเลยทีเดียว ซึ่งฟูลแบ็กทีมชาติโมร็อกโกนั้นมีค่าตัวสำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้สูงถึง 70 ล้านยูโรซึ่งแบ่งเป็นเงินสดจำนวนกว่า 60 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 10 ล้านยูโรหลังจากที่ค้าแข่งกับทางงูใหญ่ได้เพียงแค่ปีเดียวโดยเปเชแถลงมาว่าปารีสนั้นยินดีที่จะประกาศการคว้าตัวอัฟรามฮาคิมีโดยแบ็คขวาวัย2ปีรายนี้ซึ่งมีสัญชาติสเปนนะฮะได้สัญญา 5 ปีกับสโมสรเมืองหลวงของฝรั่งเศสจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2026 กันเลยทีเดียวเขาเกิดที่กรุงมาดริดโดยฮาคิมีนั้นเข้าร่วมอะคาเดมี่ของราชาชุดขาวตั้งแต่อายุ 7 ขวบในปี 2006 และจากนั้นในปี 2015 เขาลงเล่นกับทางทีมชุดยู 19 ปีในยูฟ่ายูธลีก 16 เกม 1 ประตูก่อนที่จะขึ้นชั้นมาเล่นให้กับทีมมาดริด ของทางกาสติยานะฮะในลีกระดับ 3 ของสเปนในปี 2016 ถึง 2017 ก็คือ 28 นัดกับอีก 1 ประตู โดยแบ็คขวารายนี้ประเดิมทีมชุดใหญ่ให้กับทางมาดริดในปีถัดมาและก็เป็นสมาชิกชุดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและก็ชิงแชมป์สโมสรโลกกันเลยทีเดียวโดยฮาคิมี่คนนี้ก็ย้ายไปยังอินเตอร์มิลานเมื่อปีที่แล้วด้วยค่าตัวเพียงแค่ 40 ล้านยูโรเท่านั้นโดยเขาทำไปแล้วถึง 7 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากทั้งหมด 45 นัดที่ลงสนามรวมทุกรายการของซีซั่น 2020 ที่ผ่านมาเป็นว่างานนี้นะผมอัฟรามฮาคิมี่คนนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ทางเชลซีนั้นไม่สามารถดึงเขามาร่วมทีมได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ เชลซีรุกคืบทาบไว้เสริมแกร่งแนวรับ โดยกันที่ทางเชลซีเล็งจะคว้าตัวเบนไวท์กองหลังไบรตันมาร่วมทัพพร้อมแจงเจ้าตัวสนใจจะเซ็นสัญญาจริงๆนะ โดยความเคลื่อนไหวของทางทัพสิงห์บลูเชลซีที่นั่งแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเบนไวท์กองหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวัย 23 ปีรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อประเทศอังกฤษมาว่า นอกจากทางเชลซีแล้ว ยังมีทีมอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนใจ และก็พร้อมเจรจาคว้าตัวเบนไวท์มาร่วมทีมทว่าเชลซีนั้นดูมีความคืบหน้ามากกว่า หลังได้แจ้งให้นักเตะได้ทราบถึงความสนใจที่จะเซ็นเขาคนนี้มาร่วมทีมนั่นเอง สำหรับทางเบนไวท์ประเดิมประตูแรกนะฮะในฤดูกาลแรกนั้นในภารกิจได้อย่างน่าประทับใจ เจ้าตัวลงสนามให้กับทัพนกนางนวลซีซั่นล่าสุดนั้นมากถึง 36 จากทั้งหมด 38 เกม จนเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 และก็ลงเดบิวต์ให้กับทางทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติโรมาเนียในช่วงก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อย เป็นว่างานนี้เบนไวท์นะครับเป็นที่น่าสนใจของทางเชลซีขึ้นมาอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กูรูเชื่อเลยเบนไวท์เลือกไปเชลซีแน่นอนหากยื่นข้อเสนอต่อสู้กับทางอาร์เซนอล โดยโนเอล วีแลนกูรูชื่อดังได้กล่าวกับเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเชื่อมาว่าเบนไวท์กองหลังของทางไบรตันนั้นจะเลือกย้ายไปเล่นกับทางเชลซีมากกว่าอาร์เซนอลคู่แข่งในศึกฟุตบอลอังกฤษหลังจากที่มีรายงานมาว่าทีมเจ้านกนางนวลได้ตอบรับข้อเสนอของเดอะกันเนอร์จำนวนกว่า 50 ล้านปอนด์ในการขอซื้อกองกลางวัย 3 ปีรายนี้ ซึ่งวีแลนนั้นก็เชื่อมาว่าหากทีมของโทมัสทูเคิลสนใจยื่นข้อเสนอเข้ามาสู่ในดีลนี้ก็มีสิทธิ์ที่พวกเขาจะตัดหน้าคู่แข่งได้ ถ้าคุณลองให้ไว้เลือกระหว่างเชลซีและอาร์เซนอลตอนนี้ผมว่าเขาจะเลือกเชลซีเพราะพวกเขาได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า พวกเขาเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกและสโมสรก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลตัวผู้เล่นก็ล้วนสุดยอดทั้งนั้นและพวกเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เชลซีได้เปรียบทุกมุมเลยนะ ฐานะผู้เล่นคุณจะต้องมองหาที่ที่ทำให้ประสบความสำเร็จเชลซีคือหนึ่งในสโมสรระดับท็อปของยุโรปณเวลานี้ซึ่งถ้าให้เบนไวท์เลือกนะผมว่าเขาต้องเลือกเชลซีอย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะจบลงเช่นไรเบนไวท์คนนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ